สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเก็นชินครับ หัวข้อในวันนี้คือ ระหว่างตัวละครหลักธาตุหินกับ Noelle ปั้นใครดี เหตุผลที่เลือก 2 ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันก็คือ ทั้ง 2 ตัวครับ เป็นตัวละครสายโจมตีใกล้ทั้งคู่ ผมเลยไม่เอาหนิงกวงมาหนิงกวงมันยิงไกล แล้วก็ทั้ง 2 ตัวครับ ออกแนว support ทั้งคู่เลย คือถ้าเป็นตัวละครหลักเราเนี่ยเป็น damage กึ่ง support ส่วน Noelle เนี่ยเป็น tank damage support ครับผม รู้สึกครบเครื่องมาก Noelle เนี่ยเลยเอามาเทียบกัน ก่อนจะเข้าสู่รายการครับ อยากจะบอกว่าถ้า Noelle ปลดกลุ่มดาวครบ 6 ดวง ชนะเลิศแล้วผมเก่งไปเลย ใครมี Noelle 6 ดาวเนี่ย ควรใช้นะครับเก่งมากๆ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มี Noelle 6 ดาว แล้วเอามาเทียบกับตัวละครหลักที่อัพ 6 ดาวแล้ว มันดีกว่า หรือมันแย่กว่า มันน่าปั้นต่างกันยังไง ฟังต่อได้ในรายการครับผม โอเค เริ่มกันที่ตัวละครหลักแล้วกันเนาะ หลังจากที่เราไปเมืองหลีเย่ครับ ที่เป็นเมืองหินได้แล้วเนี่ย เราสามารถไปคุยกับลูกปั้น เพื่อเปลี่ยนธาตุตัวละครหลักของเราให้กลายเป็นหินได้ สไตล์การเล่นของตัวละครหลักครับ จะเป็นการทำ damage จาก skill ที่ได้มาตอนเป็นธาตุหิน และเน้นการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่การต่อสู้ซะมากกว่า ท่าของตัวละครหลักครับ ถ้า skill ธาตุเนี่ย Starfell Sword นะครับ เป็นการเสกโอ่งขึ้นมาจากดินถูกป่ะ พอเสกขึ้นมาปุ๊บ ที่เด็ดคือมันสามารถขึ้นไปปีนบนนั้นได้ ถ้าเกิดเรามีตัวละครที่ยิงไกล ก็ปีนขึ้นไปแล้วยิงลงมาได้ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการใช้โอ่งเนี่ยในการบล็อกการโจมตีของศัตรูเนี่ยที่แบบยิงไกลมาเนี่ยโอ่งแจ่มมากเลย เรียกได้ว่าถ้าเกิดเจอศัตรูที่ยิงไกล ตัวละครหลักธาตุหินเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าเก่งเลยครับเพราะสามารถบล็อกการโจมตีได้ มีโอ่งมาเพื่อแบบเป็นบังเกอร์กันตัวเองได้ด้วย นี่คือจุดเด่น รวมถึงท่า Wake of Earth ที่ผมที่เป็น ultimate ของตัวละครหลัก สามารถทำ damage เป็นวงกว้างได้ และยังมีกำแพงหินขึ้นมา กันการโจมตีจากระยะไกลได้ด้วย ซึ่งจุดนี้ครับเป็นจุดที่ทำให้ตัวละครหลักเนี่ย support เพื่อนร่วมทีมได้ดี ในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม เปลี่ยนแปลงสถานที่ต่อสู้ให้ฝั่งตัวเองได้เปรียบครับผม และถ้าเกิดศัตรูเยอะๆเนี่ยการมี ulti Wake of Earth เคลียร์ศัตรูให้มันกระจายจากกันเนี่ยทำให้เราไล่เก็บศัตรูทีละตัวได้ง่ายขึ้นด้วย แต่ในกรณีที่ใครเล่นเป็นปาร์ตี้ใหญ่ๆ มีเวนตี้ มีดีลุกเนี่ยครับ ชอบรวบศัตรูมาฆ่าเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work นะ แต่ถ้าเกิดเล่นคนเดียวเล่นกับปาร์ตี้ที่ไม่แข็งมากเนี่ย การกระจายศัตรูออกจากกัน แล้วคอยเก็บทีละตัวเนี่ยเป็นจุดเด่นของตัวละครหลักธาตุหินเลยครับ ถัดมาคือ Noelle ครับ ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปว่า Noelle เป็นตัวที่ tank ได้ sup ได้ damage ได้ทำได้หลายอย่างจังเลยทำไมเป็นอย่างนั้น เริ่มที่แทงครับ Noelle มี skill ธาตุชื่อว่า Breastplate เมื่อกดใช้ครับจะเป็นโล่หินขึ้นมา โล่หินนี้เนี่ยดูดซับ damage ได้ แล้วตัว Noelle เนี่ย defense โคตรเยอะเลย ผลคือ Noelle เนี่ยเป็นแทงให้ทีมได้ แล้วที่สำคัญโล่หินเมื่อเปลี่ยนตัวโล่ไม่หายไป ตัวละครบางๆ ที่เป็นตัว damage เนี่ยพอมีโล่หินช่วย support เรื่องการรับ damage อยู่ ก็ทำให้ตัวละคร damage เนี่ยตายยากขึ้น เธอจึงเป็นแท้งของทีมโดยปริยายผม Noelle ข้อ2 support เป็นแทงแล้วมันเกี่ยวกับ support ทีมได้ยังไง เมื่อใช้โล่หินครับ แล้ว Noelle โจมตี หรือชาร์จโจมตีใส่ศัตรูครับ จะมีโอกาส heal ให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วย ซึ่งความแรงในการ heal เนี่ยอยู่ที่ defense ของ Noelle นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราปลดกลุ่มดาว Noelle ได้1ดวง เมื่อใช้ skill ธาตุ Breastplate คู่กับ Ultimate Sweeping Time เนี่ย ทุกการโจมตีของ Noelle จะ heal เพื่อนร่วมทีมให้หมดเลย ดังนั้นครับ Noelle ยังเป็น support ให้กับทีมได้ด้วย ข้อสุดท้ายครับ damage Noelle เป็น damage ได้ยังไง ไอ้ skill Sweeping Time ครับ Ultimate ของ Noelle เนี่ย เป็น skill ที่ทำ damage หินได้โคตรแรงเลย ยิ่งมันเพิ่มความแรงตาม defense Noelle ด้วย Noelle เป็นตัวที่ defense เยอะอยู่แล้ว เมื่อกดใช้ Sweeping Time ความแรงจึงสูงมากครับผม จึงเป็นตัว damage ให้กับทีมได้ด้วย และที่สำคัญคือระยะของ Sweeping Time เนี่ยโคตรกว้าง ถ้าเกิดเอาไปเคลียร์พวกลูกจ็อกลูกน้องนะครับ work มากๆ หรือกระทั่งตัวบอสเองก็ตามเจอดาบ Sweeping Time ของ Noelle ฟาดไปก็น่าแหกเช่นกัน ดังนั้นครับ Noelle จึงทำได้ ทั้งการ tank ด้วย Breastplate heal เพื่อนได้ด้วย Breastplate ที่แล้วกดโจมตีให้โดนศัตรู รวมถึงมี damage อย่าง Sweeping Time ครับฟันกวาดศัตรูด้วย นี่แหละครับความเก่งของ Noelle ทำให้ทั้ง tank ทั้ง sup ทั้ง damage เลย แล้วทำไมถึงบอกว่า Noelle เนี่ยถ้ามี 6 ดาวจะดีกว่าตัวหลักมากๆเลย เพราะว่าเมื่อ Noelle ครับปลดกลุ่มดาวได้ 6 ดวง จะมี passive ชื่อว่า must be spotless นะผม เมื่อใช้ Sweeping Time ครับ พลังโจมตีของ Noelle เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 50% ของค่า Defense ครับ แปลว่ายิ่งตีแรงเข้าไปอีก และทุกครั้งที่ฆ่าศัตรูได้ครับ ระยะเวลาของท่า Sweeping Time จะนานขึ้น 1 วิ แปลว่าถ้า Noelle กด Sweeping Time ปุ๊บ ตอนมี 6 ดาว ฟันกวาดไปมีศัตรูตายครับ เธอจะฟันกวาดได้อย่างยาวนานต่อเนื่องครับผม ซึ่งเรียกว่า damage โคตรโหดนะครับอันนั้น โอเค มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว ระหว่าง Noelle กับตัวละครหลักธาตุหินใช้งานใครดี ในกรณีที่ตัวละครหลักปลดครบ 6 ดาว Noelle ไม่ปลดดาวเลยครับ อันนี้เนี่ยเรียกว่าตัวละครหลักดูจะแจ่มกว่านิดนึง ค่อนข้างแบบกินอยู่อะหน่อยๆ แต่ถ้า Noelle ครับปลด 1 ดาวแล้วสูสีกันไม่ทิ้งกันมาก ถ้า Noelle ปลด 6 ดาว อันนี้เนี่ยกินตัวละครหลักขาดใช้ Noelle ไปเถอะปลด 6 ดาวแล้ว Noelle เก่งมากๆเลย ส่วน ถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้จริงๆผมอยากให้ดูที่เรื่องของการเล่นครับผม ในด่านนั้นเนี่ยหรือในทีมคุณอะต้องการตัวป้องกันการโจมตีระยะไกลไหม แบบแพ้ทางผู้แบบธนู แพ้ทางผู้แบบ Abyss Mage ยิงมาไกลๆเนี่ยต้องการบังเกอร์ไว้ป้องกันการโจมตีระยะไกลครับ ตัวละครหลักจะเก่งมากในจุดนี้ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าแม่อะผมต้องการเดินหน้าฆ่าลูกเดียวอะไม่สนใจแล้วว่ามันจะทำอะไรมาเราวิ่งเข้าใส่มันอยู่แล้วกำแพงหินไร้สาระองค์หินไร้สาระ อันนั้นครับไป Noelle เลยเหอะอัน Noelle เนี่ยตอบโจทย์เรื่องของการกดโล่ปุ๊บวิ่งไล่ฟาดแหละครับ ถ้าใครชอบแบบเดินหน้าฆ่ามันครับ Noelle เหมาะมากจริงๆ โอเค หวังว่าจะได้ข้อสรุปกันนะครับกับคลิปนี้ ใครสงสัยอะไรอยากปรึกษาเพิ่มเติมด้านล่างในคอมเมนต์ครับ เราอ่านในคอมเมนต์อยู่แล้วเนาะตามสไตล์ช่องเรา ส่วนใครที่ชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไว้ มีโอกาสจะได้ฟังเปรียบเทียบตัวมาไหน ก็ลอง request มาเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย